สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE นะคะ วันนี้ฝนนำทุกท่านกลับมารับฟังเรื่องราวคดีความของประเทศไทยกันบ้าง ซึ่งช่วงนี้นะคะ เรียกได้ว่าเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาช่วงปีใหม่เนี่ย ฝนได้มีโอกาสเดินทางกลับต่างจังหวัด แล้วก็ได้ยินญาติผู้ใหญ่รวมถึงใครหลายๆคนพูดว่าปัจจุบันนั้นยาเสพติดนั้นเกลื่อนบ้านเมืองจริงๆนะคะ ก็เลยกลับมาย้อนดูคดีดังๆว่ามีคดีไหนบ้างที่เกิดขึ้นด้วยการที่ผู้ก่อเหตุนั้นเป็นทาสของยาเสพติด แล้วก็มาเจอคดีไอ้คลั่งไล่ฆ่าคนนะคะ อยู่หนึ่งคดีนั่นก็คือนายอิทธิพลอิ่มผึ้งนะคะ ถ้าใครจำเรื่องราวคดีนี้ได้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงปี 2563 เรียกได้ว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญที่คนอุดรนั้นยังคงจดจำกันได้ดีนะคะ หากมีใครคนหนึ่งนะคะมาขอคำปรึกษาจงแนะนำทางแก้ให้กับเขา ไม่ใช่เข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับเขา อย่าบังคับคนอื่นให้คิดเหมือนเรา แค่แนะนำให้เขาตัดสินใจแล้วก็รู้สึกผิดชอบชั่วดีนั่นเองนะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าฝนได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยรวมไปถึงได้อ่านข่าวพบเจอหลายๆเหตุการณ์ที่เป็นคดีความเกิดขึ้นจากผู้ก่อเหตุเป็นทาสของยาเสพติด และหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมค่ะ ปี 2563 ในช่วงเวลาประมาณสัก 13:30 น.นะคะ ที่บริเวณสี่แยกหลังเรือนจำ เขตเทศบาลเมืองอุดรธานี เรียกได้ว่าตรงนั้นนั้นถือได้ว่าเป็นจุดที่การจราจรพลุกพล่านเลยทีเดียว และช่วงเวลาดังกล่าวผู้คนก็สัญจรผ่านจุด นั้นนะคะ จุดเกิดเหตุเป็นจำนวนมาก เนื่องจากตรงนั้นนะคะเป็นสี่แยกใหญ่กลางเมือง ในขณะที่รถยนต์รวมไปถึงรถจักรยานยนต์หลายคันค่ะกำลังจอดติดไฟแดงตามปกติ ตอนนั้นคงไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าอีกไม่กี่นาทีจะมีเจ้าผีร้ายเยื่องกลายเข้ามาประชิดตัว ซึ่งนายคนนี้นั้นมีชื่อว่าอิทธิพล อิ่มผึ้ง ซึ่งเขาเป็นชายอายุ 31 ปีค่ะ ชื่อเล่นก็คือนายแจ็คนั่นเอง นายแจ็คทำงานเป็นคนเชือดหมูอยู่ในโรงฆ่าสัตว์ นายแจ็คนั้นได้ขี่จักรยานยนต์เข้าไปจอดติดไฟแดงร่วมกับรถคันอื่นๆ โดยที่มีเพื่อนนั่งซ้อนท้ายมาด้วยหนึ่งคน แต่ทันใดนั้นเองเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อจู่ๆนายแจ็คหรือไอ้แจ็คนั้นมันล้วงหยิบมีดปลายแหลมมีคมออกมา และกระหน่ำแทงเข้าที่ลำคอของเด็กสาวคนหนึ่งที่ได้นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์จอดติดไฟแดงอยู่ด้วยกัน โดยที่เด็กสาวคนนั้นไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลย ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ขับขี่คนอื่นๆ รวมไปถึงบุคคลที่เห็นภาพเหี้ยมแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าจดจำติดตากันทั้งนั้นเลย จากนั้นไม่นานค่ะ เมื่อแจ็คก่อเหตุแล้วนะคะ มันก็ขี่รถจักรยานยนต์บิดไปทางอื่นนะคะ ออกจากสี่แยกไป โดยทันทีที่เพื่อนของนายแจ็คเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ หลังจากที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยกันก็ตกใจเป็นอย่างมาก รีบลงจากเบาะรถแล้วก็เดินหนีหายไป ส่วนไอ้แจ็คนะคะ ระหว่างหนีนั้นก็ไม่ได้หนีเปล่าๆค่ะ มันก่อเหตุไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างทางที่มันขับขี่รถไปตามท้องถนนนะคะ เรียกได้ว่าพอผ่านหรือพบเจอใคร ไม่ว่าจะโกรธจะแค้นหรือรู้จักกันหรือไม่นะคะ มันก็ใช้มีดนะคะ ไล่แทงผู้บริสุทธิ์ไปตลอดทั้งทาง ระหว่างทางบนถนนนะคะ เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยหยดเลือดของผู้เคราะห์ร้าย สุดท้ายค่ะ ก็มีพลเมืองดีนะคะ ที่เห็นเหตุการณ์มาตั้งแต่แรก ก็พยายามขี่รถไล่ตาม ก่อนจะถีบจักรยานยนต์ของไอ้แจ็คล้มคว่ำลง พร้อมกับสกัดกั้นไม่ให้มันหลบหนีแล้วก็ไปไล่แทงคนอื่นเพิ่มได้อีก กระทั่งกำลังตำรวจนะคะ ก็มาถึง จากนั้นก็สามารถจับกุมตัวและสยบความคลั่งของไอ้แจ็คลงได้ ในขณะเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าเกิดเหตุชุลมุน เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน ต้องแยกย้ายแบ่งกำลังกันไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดนะคะ บางคนก็อาการหนัก บางคนอาการสาหัส บางคนอาการปานกลางนะคะ รวมถึงมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ ทั้งสิ้นเลยคือ 6 ราย และที่สำคัญนะคะ เหยื่อของคดีคลั่งคดีนี้นะ มีผู้เสียชีวิต 2 รายด้วยกัน หากถามถึงชนวนเหตุของไอ้แจ็คนะคะ ที่มันคลุ้มคลั่งนั้นก็มาจากยาเสพติดค่ะ นายแจ็คผู้นี้นะคะ เสพยาบ้ารวมไปถึงดื่มสุราอย่างหนัก เมื่อขี่รถไปจอดติดไฟแดงแล้วเจอเหยื่อสาว ด้วยความที่ประสาทหลอนของมันรวมไปถึงฤทธิ์ยานรกกำเริบนะคะ มันจึงใช้มีดนะคะแทงผู้อื่นโดยไม่ยั้งคิด จากนั้นก็กลายเป็นอารวาสคลุ้มคลั่งจนฉุดไม่อยู่ในที่สุดนั่นเอง ส่วนผู้เสียชีวิตนะคะอย่างที่บอกมี2คนล้วนแล้วแต่เป็นหญิงสาววัยรุ่นที่อนาคตไปได้อีกไกลเลยทีเดียว 1ก็คือนางสาวชนลดาหินคำอายุ 22 ปี หรือน้องจูนนั่นเอง น้องจูนเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ซึ่งเธอกำลังจะจบการศึกษาอีกไม่กี่เดือน เรียกได้ว่าเป็นความหวังความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ แต่ก็ต้องมาจากไปก่อนวัยอันควร อีกคนหนึ่งคือนางสาวอัญชยา บุญยิ่งยวดนะคะ เป็นเด็กอายุ 16 ปี นักเรียนชั้นม.5 โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลนั่นเอง คงไม่ต้องถามไม่ต้องบอกนะคะว่าพ่อแม่ของแต่ละครอบครัวของน้องทั้งสองคน จะน้ำตาไหลพรากด้วยความปวดร้าวแทบขาดใจขนาดไหน ทั้งคู่เป็นหญิงสาวที่น่ารักของพ่อแม่ เป็นความหวังของพ่อแม่แต่อยู่ดีๆ ลูกสุดที่รักก็ต้องมาพรากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยน้ำมือของไอ้คลั่งที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เมื่อแพทย์ได้ตรวจเช็คอย่างละเอียดค่ะ นายแจ็ค ได้ให้การว่าตนเองนั้นมีอาการทางจิต แต่ว่าแพทย์ก็ ไป ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก็พบว่าแท้จริงแล้วนั้นมันไม่ได้มีอาการทางจิตแต่เพียงอย่างใด รวมทั้งไม่มีประวัติการรักษาที่ไหนมาก่อนเลย ทำให้นายแจ็คนั้นถูกตั้งข้อหาหนักทันที2ข้อหา คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส และกลายเป็นผู้ต้องขังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำกลางอุดรธานี นับตั้งแต่วันนั้น เวลาล่วงเลยไปนะคะในคดีนี้กว่า 8 เดือน จนศาลจังหวัดอุดรธานีได้อ่านคำพิพากษาว่า การกระทำที่โหดเหี้ยม ทารุณ อำมหิตผิดมนุษย์ ไร้มนุษยธรรม ไม่ยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมือง ก่อให้เกิดผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม พฤติการแห่งคดีจึงเป็นเรื่องร้ายแรง แม้จำเลยจะรับสารภาพ แต่ก็มิได้เกิดจากการสำนึก แต่เป็นเพราะจำนนต่อหลักฐาน ไม่เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา ไม่มีเหตุบรรเทาโทษที่สมควรจะลดโทษให้จำเลย จึงตัดสินให้นายแจ็คนั้นได้รับโทษสูงสุด นั่นก็คือการประหารชีวิตนั่นเอง นี่ก็คืออีกหนึ่งคดีดังที่น่าเสียใจค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ฝนเชื่อว่าทุกๆคนก็อยากเห็นสังคมนั้นมีความสุข แล้วก็อยากให้ประเทศไทยนั้น ปราศจากยาบ้ายาม้าหรือยาเสพติดทุกชนิดเลย หลายๆคดีนะคะที่เกิดขึ้นที่เกิดมาจากเหยื่อนั้นเสพยาเสพติดและทุกวันนี้ยาเสพติดก็ได้ข่าวว่าราคาถูกเหลือเกิน อย่างไรก็ตามก็อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่รวมไปถึงทุกๆคนคอยสอดส่องดูแลนะคะ แล้วก็หากพบเห็นพฤติกรรมหรือรับรู้นะคะว่าในชุมชนในสังคมเราเนี่ยมีจุดไหนที่ มียาเสพติดปะปนอยู่ก็แจ้งความให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินคดีช่วยกันกวาดล้างนะคะยาเสพติดให้หมดไปในสังคมของเราค่ะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีคดีสะเทือนขวัญแบบนี้เกิดขึ้นอีกสำหรับวันนี้นะคะเวลาของ10นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณก็คงต้องหมดลงแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ